ก็เป็นเลิกงามยามดีนะฮะ ได้มาทำคลิปส่งรถนะครับก่อนที่จะส่งก็ต้องไปดูแลนะเพื่อนๆคันนี้นะครับผมก็จะเอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับตามที่ผมได้สัญญากับลูกค้าไว้นะครับคันนี้ก็จะเป็น D-Max สี่ประตูนะครับก็ได้ปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าซื้อเงินสดนะครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับจากปราจีนบุรีนะครับผม แล้วก็ จะมี Toyota Vios สีดำนะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าจาก สกลนครนะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่ตั้ม นะครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว <laughs> ให้พี่ตั้มนะครับพาไปเปลี่ยนเอารถไปทิ้งไว้ที่อู่นะครับไปกันเลย นะฮะ เดี๋ยวจะขับคันนู้นไป ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ ตั้งใจเข้ามาอุดหนุนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับจาก YouTube นะครับช่องหนึ่งหกแปด Channel นะครับทุกคนเลยนะครับผม ต้องขอบคุณมาก หากุญแจรถไม่เห็น เดี๋ยวคันนี้ไปนะครับวอร์มเครื่องด้วยนะครับเพื่อนๆ คันนี้ก็จะเตรียมจัดส่งสกลนครนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้นะครับไปวอร์มเครื่องนะครับเพื่อนๆคันนี้บอกเลยว่ารถก็พร้อมใช้มากๆนะครับคันนี้ผมก็ได้ service อ่าหลายๆอย่างไปละเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็น้ำยาแอร์นะครับผมก็ได้ดูแลไปแล้วแล้วก็ลูกยางแท่นเครื่องอะไรผมเปลี่ยนให้หมดนะครับทั้งสามตัวนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยมาก น่าใช้มากนะครับน่าใช้ โอเคเดี๋ยวเราไปอู่ช่างยมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านช่างยมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอารถคันนี้นะครับเป็น อีซูซุ D-Max นะครับสี่ประตูนะครับที่ผมได้รีวิวไปนะเพื่อนๆก็ คันนี้ขายแล้วเป็นเงินสดด้วยเดี๋ยวผมเอาไปส่งลูกค้านะเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็ถึงอู่แล้วเรียบร้อยนี่เป็นอู่ประจำถึงอู่เล็กๆอย่างนี้ฝีมือดีไม่ใช่ย่อยนะครับผม อ่ะ คันนี้น้ำมันเครื่องผมบอกเลยเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมา หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโลนะครับที่ต้องเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้วิ่งไปแล้ว ตอนนี้วิ่งไปแล้วหนึ่งแสนแปดหมื่น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้วิ่งไปแล้วหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันกิโลนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกิโลที่ต้องเปลี่ยนแต่ผมจะเริ่มต้นใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับก็ดูแลกันไปนะครับ ก็จะดูแลในส่วนของ คันนี้ดูแลในส่วนของเกียร์เฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดน้ำมันเครื่องอะไรก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแล้วเดี๋ยวผมทำสปาให้อีกทีหนึ่งนะเพราะว่าช่วงนี้งานที่ร้านยุ่งมาก เดี๋ยวผมทำสปาให้อีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆ ก็น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมไปซื้อมาให้เปลี่ยนให้นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ
สำลีว่ามา
เดี๋ยวคันนู้นนะครับ Vios Vios เดี๋ยวผมจะมาดูแลให้นะครับส่งวันพุธนะครับ Vios คันนู้นนะครับ คันนู้นส่งวันพุธนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้อีกทีหนึ่งนะครับ
วันนี้ไปหาเมีย
ก็ รถสวยนะสวยทุกคัน
เคยรู้จัก
ไม่ได้โม้ด้วยมาดูก็ได้ครับท้าให้มาดูเลยนะครับ
โอ้ลุงกันถ้าเออ คนที่ เป็นพี่น้องชนดีนี่มันอยู่
พอแล้วพอแล้วซาโม
อ๋อแล้วพูดแต่ปิดเพลงนะ
เฮ้ย วันนี้
อันนี้ช่างยมนะครับอันนี้ช่างยมอันนี้พร้อมที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ช่างว่างงานนะครับดูจากรถแล้ว ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
นี่รถโม
ฮะ
ใส่เมีย
เออเปลี่ยนรถ <laughs> ยังรถเมีย
เมื่อคืนนี้เป็นเอ้เมื่อแรงวานนี่ไปยกแรงตลาดหมดนะ
มันเป็นยัง
รถบนเตีย
พยายามของล้างข้อตรง
เอาจดให้ค่อยพร้อมน้ำมันเครื่องนี้นี่มีมั้ย
เอาเฉียวบนเดียว
ฮะ
ขัดต้นมาได้ไง
เฮ้ยสั่งคอแท้ดิใช้สั่งคอแท้ดิ
ล้านเปอร์เซ็นต์ดิ
เออเอาล้านเปอร์เซ็นต์
วันนี้
โอเคครับเพื่อนๆก็เอารถมา service ผมก็จะเอา Vios มา service คันต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้ออะไรกันนะเพื่อนๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกัน นี่นะครับผมก็เอารถ อีซูซุนะครับสี่ประตูนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะครับดูแลระบบแอร์ให้ด้วยนะครับเทอร์โมแอร์มันเสียนะครับก็แอร์จะไม่เย็นเพราะว่ามันตัดคอมเร็วนะครับแต่ผมดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะเพื่อนๆช่วงล่างดีนะครับ rack พวงมาลัยอะไรไม่ดังนะครับพวงมาลัยก็ยังไม่ลอกนะเพราะว่าหนังก็ยังไม่ลอกนะเพื่อนๆก็ถือว่าใช้ได้นะระบบเครื่องเสียงอะไรผมก็เช็คให้หมดแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนี่ถือว่า match กับปีรถนะครับถ้ารถวิ่งน้อยเนี่ยต้องดูประวัติอีกทีหนึ่งนะครับการันตีไม่มีกลับไมค์ไม่มีกอไมค์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆผมการันตีนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีกลับไม่มีกอไมค์แน่นอนนะครับรถผมจะรีวิวตั้งแต่ตอนซื้อเข้านะครับลูกค้านัดรับรถเนี่ยประมาณเที่ยงคืนนะครับเพราะลูกค้ามาไกลนะครับมาจากปราจีนบุรีนะครับ ผมต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าเคสนี้ด้วยนะครับที่ตั้งใจเข้ามาอุดหนุนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับจากช่อง YouTube นะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับคันนี้ เป็นคันที่อ่าที่สองนะครับที่ซื้อเงินสดจากช่อง YouTube นะครับก็ผมก็จะมีส่วนลดให้นะครับคันนี้ผมตั้งไว้ในราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อนๆผมก็ได้ปรับลดราคาให้ลูกค้าทันที บอกว่ามาจากช่อง YouTube หนึ่งหกแปด Channel นะครับผมก็ขายราคาเงินสดให้ลูกค้าทันทีลดไปเลยส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆก็เหลือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อนๆคันนี้บอกเลยว่ารถสวยมาก พร้อมส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ คันนี้เสียดายที่ไม่ได้มารีวิวตอนที่สปาภายนอกภายในเสร็จนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้านะครับเห็นรถตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ล้างเลยก็จบกลางอากาศเลยประมาณนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรถสวยๆนะครับเดี๋ยวมีมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับฝากช่องหนึ่งหกแปด Channel ด้วยนะครับผม คันนี้ก็ใสๆนะครับก็ทำความสะอาดสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับแล้วก็ดูแลลูกค้าแบบเต็มที่นะครับคันนี้ คันนี้บอกรถสวยมากนะครับรถสวยมากนะครับ คันนี้เดี๋ยว พี่ตั้มพี่ตั้มทำอะไรบ้างคันนี้
ล้าง
ล้างอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> รถมันสวยอยู่แล้วเพื่อนๆก็คือไม่ต้องทำอะไรมากนะครับรถใช้งานแบบประหยัดประหยัดนะครับคันนี้ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า ใช่ไหมพี่ตั้ม สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น D-Max ปี สองพันสิบ นะครับตัวรถเป็นปี สองพันเก้า นะครับจดทะเบียน สองพันสิบ นะครับที่ผมได้รีวิวไปคือลูกค้าจะมารับประมาณเที่ยงคืนนะเพื่อนๆลูกค้าบอกว่าจะมารับประมาณเที่ยงคืนนะครับลูกค้าจบเงินสดต้องขอบคุณลูกค้าณที่นี่ด้วยนะครับที่มาอุดหนุนกันนะครับจากปราจีนบุรีเลยนะครับผมต้องขออภัยนะครับที่ผมเก็บรถอาจจะแบบเร่งด่วนหน่อยนะครับ ก็ดูแลให้หมดนะครับดูแลพยายามดูแลเต็มที่นะครับเพื่อนๆก็จะไม่ให้ขาดตกบกพร่องทุกอย่างนะครับเพราะว่าคันนี้ก็ดูแลถึงนะครับติดฟิล์มใหม่เรียบร้อยนะครับติดฟิล์มใหม่รอบคันเรียบร้อยแล้วก็เครื่องเสียงดูแลเช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ อ่า เรื่อง ภาษีพรบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรถก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานเลย รถคันนี้สีเดิมแทบทุกจุดนะครับสวยมากนะครับ โอเคครับพร้อมส่งนะครับรถก็สวยอยู่นะครับคลิปนี้นะครับ อี พี นี้นะครับก็ จบคลิปนะครับ ไม่มีอะไรนอกจากฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ